สวัสดีครับ จากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดจากเฮียเต้เปย์เลขมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า ครับ ก่อนอื่นเลย ผมขอย้อนไปสองงวดล่าสุดนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ เฮียเต้ได้ให้เลขท้าย สอง ตัวไว้ คือเลข ห้าหนึ่ง และ ห้าสาม ครับ ตรงนี้เข้าในส่วนของ สามห้า ครับ ส่วนเม็ดเดียว สี่หกเจ็ด ดันไปออกในส่วนของเลขท้ายนะครับ สี่เจ็ดหก ตรงนี้ถือว่าพลาดไปครับ เรามาต่อกันในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ กันนะครับ จากเลขตารางในแนวตั้ง สอง ตัว จะเห็นได้ว่ามีเลข สามหก ซึ่งตรงกับเลขท้าย สอง ตัว ของงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ในส่วนของเลข สอง ตัว เราจะเห็นได้ว่าเฮียเต้ได้ให้เลข หกแปด ซึ่งออกตรงๆเลยครับ และในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า เฮียเต้ได้ให้เลขตารางนะครับ ในแนวนอนจะได้เลข ศูนย์ สอง แปด เจ็ด ศูนย์ แนวตั้งจะได้ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า ครับ และเลขท้าย สอง ตัว เฮียเต้ได้ให้เลข ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เม็ดเดียว ห้า สาม แปด ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ